สวัสดียามฝนตกพี่น้อง โอ้ย ฝนตกจังซี่ขี้คร้านไปเฮ็ดงานเด้เนาะ บรรยากาศเป็นตานอนเว็นดีเก่งพี่น้อง พุ้นนะ ฝนตกที่เมืองเลย ยามเช้าตื่นมื่นตาพี่น้อง 8 นาฬิกากว่าๆ ขี้คร้านไปเฮ็ดงานฮ้าย โอ้ย อยากนอนอยู่บ้านห่มผ้าเล่นเด้ อยากนอนอยู่บ้านกอดเมียเด้ <laughs> คือสิม่วนดีเนาะ ฝนตกอย่างนี้เนาะ โอ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง อันนี้มุมไหนเดียพี่น้อง ค่อยทางพุ้นเพิ่นสิเป็นตลาดโต้รุ่งเนาะ ถนนเส้นนี้ก็สิเป็นถนนร่วมใจนี่นะ ถนนร่วมใจ อันเนี้ย อันนี้ก็เป็นอาคารโรงพยาบาลเลยนี่นะ โซนพุ้นก็สิเป็นโซนพุ้น โซนนาหนองท่าแพ ตรงไปพุ้นก็สิเป็นภูบ่อบิด ภูบ่อบิดบ่เห็นแล้ว เห็นแต่หมอกแล้วพุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ บรรยากาศดีเก่ง อันนั้นก็สิเป็นอาคารเลยพาเลท นั่นนะ บรรยากาศยามมื้อเช้าสดชื่น สดชื่นก็พุ้นนะ เป็นตานอนเว็นดีเก่งเนาะพี่น้องเนาะ ลาออกซะบ่ ขี้คร้านเฮ็ดงานนี่ ทางนี้เป็นสี่แยกศาลากลาง สี่แยกใหญ่นี่นะ พุ้นนะ รถนะ ติดจังกอ ติดจังกอ ยามฝนตก ยามเช้าตื่นมื่นตาจังเสีย โอ้โห แต่บรรยากาศก็สดชื่นดีฮ้าย ถนนเมินจังเด้อ ค่อยไปค่อยมาเด้อ ขับรถขับลานะ อีพ่ออีแม่ข้อยเอ่ย ถนนเส้นนี้เป็นถนนนกแก้วนี่นะ เข้ามานี่เป็นนกแก้ว นกแก้ว นกแก้ว เมืองเลย ส.พัฒนายน ถนนนกแก้ว เยื้องๆ กับโรงพยาบาลเลย อันนั้นก็ร้านเพื่อนช่าง เลยไปพุ้น เลยไปพุ้นก็สิเป็นวงเวียนพุ้นนะ ทางพุ้นกับพุ้นนะ ซอดอาชีวะพุ้นนะ ซอดใจสดชื่นพุ้นนะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าตื่นมื่นตา กับฝนตกยามมื้อเช้า ฝนตกปรอยๆ บรรยากาศดีเก่งเด้อมื้อนี้เด้อ พรุ่งนี้หวังว่ามันคงจะฟ้าขาวดาวแจ้ง PM 2.5 คงจะลดลงพอสมควร ฝนมาล้างขี้ฝุ่นให้แล้ว อันนี้ถนนมะลิวัลย์พี่น้อง ถนนมะลิวัลย์ โอ้ย ฝนบ่ทันเซาตกแกเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะ รถก็เริ่มติดก็สี่แยกไฟแดงนะ โอ้ บ่แม่นเริ่มติดดอก เริ่มจาง แต่ก่อนนี้ติดหลายกว่านี้อยู่ นี่สวยมาก็พอไคแน่อยู่ เขาเจ้าก็ไปฮอดหม่องเฮ็ดงานกันแน่แล้ว ไปฮอดโรงเรียนกันแน่แล้วเสีย รถก็เริ่มเบาบางแหน่จักหน่อย โอ้ แต่เช้านี้รถจักติดแน่ นี่สวยมาแล้วรถก็หมายออก หมายออกแหน่จักหน่อยพี่น้อง บรรยากาศแถวหน้าศาลากลางโรงพยาบาลเลย โดมยังไม่เก็บเกียร์ กำลังจะเก็บ <laughs> หรือว่าสิเฮ็ดงานต่อวะ <laughs> โดมตั้งแต่งานดอกฝ้ายพี่น้อง บรรยากาศดีเก่งก็ฝนตกนะ พุ้นนะ อันต่างประเทศก็บรรยากาศนะ ทางพุ้นเป็นโรงเรียนเมืองเลยครับผม จะไปหาถ่ายมุมอื่นให้ดูอีก อันนี้หม่องจอดรถแถวข้างโรงเรียนโรงพยาบาลเลยนะ หม่องจอดรถข้างโรงพยาบาลเลยนี่นะ นี่นะ นี่ก็ถนนมะลิวัลย์ หม่องนี้ก็สิเป็นร้านค้าขายปิ้งไก่ตำบักหุ่งสินี่นะ เนี่ยริมถนนนะพี่น้อง ฝนตกก่อ ฝนตกก่อ โอ้ย มาโรงพยาบาลยามฝนตกก็สิอยู่ยากเด้เนาะ ถึงจื้นถึงแซะ สะพานลอยข้ามไปโรงเรียนเมืองเลยนี่นะ บรรยากาศอีกหนึ่งมุมของเมืองเลยยามฝนตกพี่น้อง บรรยากาศเป็นตานอนเว็นดีเก่ง โอ้ย อิจฉา อิจฉาผู้ได้นอนเว็นเด้ อิจฉาผู้บ่าวผู้สาวน้อยเพิ่นนอนกอดกัน <laughs> อิจฉาผัวใหม่เมียใหม่ข้าวใหม่ปลามันเด้ โอ้ย อิจฉา อิจฉา ส่ำนี้ละคลิปนี้นะ เอาบรรยากาศตอนฝนตกมาให้เบิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ